สวัสดีทักทายกับคุณผู้ชมนะครับนะคลิปนี้พี่ป๊อปปังปังพาคุณผู้ชมมาเที่ยวกันที่จังหวัดลพบุรีนะฮะ บริเวณนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดลพบุรีนะครับก็คือศาลพระการแล้วก็ พระปรางสามยอดนะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยบริเวณนี้ก็จะมีลิงนะฮะเยอะมากๆเลยนะครับแต่ช่วงหลังเนี่ยทางจังหวัดเขาก็ทำการเก็บลิงนะฮะก็ยังพอมีให้เห็นบ้างนะฮะเล็กๆน้อยๆแต่ว่าน้อยมากๆเลยนะครับซึ่งปกติแล้วบริเวณตึกแถวนี้นะฮะจะมีแต่ลิงแบบเยอะมากๆนะคุณผู้ชม คลิปนี้พี่ป๊อปปังปังพาคุณผู้ชมไปเที่ยวกันในวังของพระนารายณ์นะครับ ตรงนี้เราก็เลี้ยวซ้ายนะครับเข้าสู่บริเวณพื้นที่ของวังพระนารายณ์นะฮะ เมืองลพบุรีเนี่ยก็ถือว่าเป็น เมืองขอมในยุคเก่านะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นพระปรางเนี่ยเป็นในลักษณะของขอมในยุคโบราณนะฮะ มาถึงแล้วนะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปชมนะฮะเดี๋ยวเรามาดูประวัติกันก่อนนะครับ อันนี้ก็เรียกว่าพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติสมเด็จพระนารายณ์นะครับนะฮะเมืองลพบุรีนะฮะชื่อเดิมว่า ละวะปุระหรือว่าเมืองละโวนะฮะเป็นดินแดนที่ตั้งอยู่บริเวณของภาคกลางของประเทศไทยนะมีความเจริญรุ่งเรืองอย่างมากตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์เรื่อยมาจนเข้าสู่ยุคประวัติศาสตร์ในสมัยธรวดีนะฮะราวพุทธศตวรรษที่ 12 ถึง 16 ต่อมาได้รับอิทธิพลนะฮะทางวัฒนธรรม จากขอมนะฮะในราวพุทธศตวรรษที่ 15 ถึง 18 เรียกว่าสมัยลพบุรีนั่นเองนะครับเมื่อสมเด็จพระรามาธิบดีที่ 1 ทรงสถาปนาอาณาจักรกรุงศรีอยุธยาขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 1893 เมืองลพบุรีก็มีฐานะเป็นเมืองลูกหลวงของกรุงศรีอยุธยาจนกระทั่งสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะฮะพระมหากษัตริย์องค์ที่ 27 แห่งกรุงศรีอยุธยานะฮะช่วงปีพ.ศ. 2199 ถึง 2231 นะฮะพระองค์ทรงโปรดให้วิศวกรชาวฝรั่งเศสและอิตาเลียนนะครับร่วมกันออกแบบก่อสร้างพระราชวังเมืองลพบุรีพร้อมกำแพงเมืองและป้อมปราการในปีพ.ศ. 2209 นะเพื่อทรงใช้เป็นที่ประทับแปรพระราชฐานว่าราชการเมืองต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองพักผ่อนและล่าสัตว์นะฮะเสมือนเป็นราชธานีแห่งที่ 2 รองจากกรุงศรีอยุธยาสมเด็จพระองค์เสด็จสวรรคตณที่นั่งสุธาสวรรค์นะฮะที่ตั้งอยู่ภายในพระราชวังแห่งนี้เมื่อวันที่ 11 กรกฎาคม พ.ศ. 2231 หลังจากนั้นมานะครับเมืองลพบุรีก็เริ่มถูกทิ้งร้างและลดความสำคัญลงต่อมาสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะฮะรัชกาลที่ 4 สมัยกรุงรัตนโกสินทร์ พ.ศ.
2394 นะฮะถึง 2411 นะครับโปรดเกล้าให้บูรณะปฏิสังขรณ์พระราชวังแห่งนี้ พร้อมกับโปรดให้สร้างหมู่พระที่นั่งพิมานมงกุฎกับหมู่ตึกพระประเทียบนะฮะขึ้นเมื่อปี 2399 และพระราชทานนามว่าพระนารายณ์ราชนิเวศนะฮะจนถึงสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ได้พระราชทานให้เป็นศาลากลางจังหวัดลพบุรีนะฮะภายหลังได้จัดตั้งเป็นลพบุรีพิพิธภัณฑ์สถานเมื่อวันที่ 11 ตุลาคม พศ 2467 และในปี 2504 นะฮะได้มีการประกาศเปลี่ยนชื่อเป็นพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะฮะปัจจุบันเป็นสถานที่จัดแสดงศิลปะวัตถุโบราณสมัยต่างๆ เพื่อเผยแพร่ แก่ผู้เข้าชมทั่วไปนะครับ ถึงแล้วคุณผู้ชมนะตอนนี้พี่ป๊อปปังๆอยู่ที่พระราชวังสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะครับอยู่ที่จังหวัดลพบุรีนั่นเองนะฮะคลิปนี้เอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่ป๊อปเนี่ยจะพาเพื่อนๆนะฮะน้องๆทุกคนนะครับไปชมบรรยากาศรอบๆนะฮะว่าที่วังพระนารายณ์จังหวัดลพบุรีเนี่ยนะฮะถือว่าเป็นวังแหล่งที่2ของสมเด็จพระนารายณ์นั่นเองนะครับสมเด็จพระนารายณ์เนี่ยนะฮะตามประวัติก็คือเป็นพระมหากษัตริย์นะฮะอยู่ที่กรุงศรีอยุธยานะครับแต่ว่าพระองค์เนี่ยก็ได้มาสร้างวังไว้ที่จังหวัดลพบุรีด้วยนะครับเพราะฉะนั้นพระองค์มี2วังด้วยกันก็คือวังที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา แล้วก็มีอีกที่ก็คือจังหวัดลพบุรีนั่นเองนะครับแล้ววังแห่งนี้ก็ถือว่าเป็นบ้านหลังที่2และมีความสำคัญในทางประวัติศาสตร์มากๆเลยเอาเป็นว่าคลิปนี้เดี๋ยวพี่ป๊อปปังๆพาคุณผู้ชมเดินชมให้ทั่วแล้วกันนะครับไปติดตามด้วยกันนะครับ ส่วนตรงนี้นะคุณผู้ชมนะครับอันนี้เขาเรียกว่า 12 ท้องพระคลังนะครับหรือว่าเป็นสถานที่ ที่เก็บสินค้านะฮะที่จะส่งออกไปยังต่างประเทศนั่นเองนะครับ นะฮะอันนี้พี่ป๊อปก็พาเข้ามาชม ภายในก็จะถูกแบ่งออกเป็นห้องๆนะครับ นี่ฮะก็จะถูกแบ่งออกเป็นห้องแบบนี้นะครับ เป็นห้องเก็บสินค้านะฮะ โอ้โห อันนี้ทุกคนนะครับ อันนี้น่าจะเป็นพระที่นั่งสุทธาสวรรค์นะครับ พี่ป๊อปปังปังบอกว่าโอ้ประตูนี้อลังการแบบใหญ่มากนะคุณผู้ชมดูนะฮะ นี่นะฮะดูกำแพงนะครับ โอ้โห สูงมากเลยนะ เดี๋ยวพี่ป๊อปจะไปยืนให้ดูนะครับ นี่นะฮะเก็บบรรยากาศรอบๆให้กับเพื่อนๆได้ชมนะครับ ให้กับทุกคนได้ดูได้ชมนะฮะ อลังการจริงเนาะ ก็คือมาอยู่เรื่อยๆนั่นแหละนะครับ แต่ไม่เคยมาทำคลิปนะครับ แต่ครั้งนี้มาทำคลิปแล้วก็สัมผัสได้ถึงแบบ ความยิ่งใหญ่จริงๆนะฮะของ พระราชวังโบราณนะฮะอันนี้ประตูนะ เดี๋ยวคุณผู้ชมดูประตูนะ เนี่ย โอ้โหสูงมากเลยนะ นู่นนะ โอ้ โอ้โหอันนี้กำแพงนะเนี่ย คือแบบคือสูงอะสูงมาก นะฮะอันนี้ก็ยิ่งใหญ่แบบอลังการมากเลยนะเนี่ย นะฮะเดี๋ยวเขาขึ้นไปดูด้านใน เนี่ยฮะ คือพอเข้ามาด้านในแล้วเนี่ย นะฮะตอนนี้ก็จะเป็นห้องโถงนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีบันไดเนี่ยฮะ บันไดสอง ข้างซ้ายขวาเนาะ นะฮะ แต่ว่าอันนี้บันไดคือไม่อนุญาตให้ขึ้นนะครับ นะฮะ นี่ฮะ คาดเดาเนาะสมเด็จพระนารายณ์ก็จะอยู่ด้านในนะครับแล้วช่องนี้ก็ น่าจะมาประทับตรงนี้นะครับตรงช่องนี้นะฮะ นี่นะฮะแล้วก็แขก ต่างประเทศหรืออะไรก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เหมือนที่เราเคยเห็น ในภาพถ่ายในภาพวาดนะครับ หรือว่าในหนังอะเรื่องบุพเพสันนิวาสอะ ในละครนะครับ โอ้อลังการมาก ต้องบอกว่าแต่ละประตูเนี่ยใหญ่จริงๆนะครับผู้ชมนะฮะ เนี่ยนะฮะดูประตูนี้ก็ใหญ่มากนะครับเนี่ย โอ้โห ยิ่งใหญ่อลังการ อันนี้เนี่ยนะฮะ ดูประตูเนี่ย ดูมือพี่ป๊อปเนี่ยฮะ เนี่ยฮะกลางมาถึงนี่เลย โอ้ ก็ใหญ่อยู่เลย เอาเดี๋ยวโอไปดู <laughs> ประมาณนี้เลยเนาะแล้วสุดแขนโอ้โห นี่เท่ากับสุดแขนนะ เนี่ย โอ้โหกว้างมากเลยนะบานประตู ยิ่งใหญ่อลังการ นี่ สวยสวยสวยใช้ได้ เอาอันนี้ให้คุณผู้ชมได้ดูบานประตูเนี่ย โอ้โหสูงไปถึงนู่นเลยนะครับ น่าจะสูงประมาณตึก2ชั้นได้ มุมนี้เลยทุกคนนะพี่ป๊อปบอกว่ามันร่มรื่นมากๆเลยนะต้นไม้แบบเต็มสองข้างทางเลยเดี๋ยวไปเดินแบบให้รู้สึกแบบคลายร้อนกันก่อนนะครับไป โอ้โหนะชื่นใจจริงๆเลย ตรงเนี้ยเอาจริงๆก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่วิวสวยนะถ้าเกิดแบบใครมาเที่ยวที่เนี่ยพระราชวังพระนารายณ์เนี่ยมา action มุมนี้ได้เลยนะครับยอดเยี่ยมจริงนะครับ ถึงแล้วนะครับนะฮะทุกคนอันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าตึกพระเจ้าเหานะครับนะฮะ พระเจ้าเหาเดี๋ยวไปดูประวัติกันก่อน นี่นะฮะเราก็ไม่ต้องไปจำอะไรมากมายเพราะว่ามีประวัติให้อ่านนะครับ เขาบอกสมัย สร้างขึ้นสมัยสมเด็จพระนารายณ์เมื่อปีพ.ศ. 2209 สันนิษฐานว่าคงเป็นหอ พระประจำพระราชวังนะฮะชื่อพระเจ้าเหาคงหมายถึงพระพุทธรูปสำคัญที่ประดิษฐาน อยู่บนฐานซุกชีที่อยู่ในตึกนะฮะสมเด็จพระนารายณ์มหาราชทรงประชวรหนัก สมเด็จพระเพทราชานะฮะใช้ตึกนี้แหละนะฮะเป็นที่ประชุมขุนนางแล้วก็ประกาศ ยึดอำนาจของสมเด็จพระนารายณ์นะครับโอ้ก็มีความสำคัญนะฮะนี่อ่ะ เดี๋ยวพี่ป๊อปพาคุณผู้ชมเข้าไปชมบรรยากาศภายในนะครับ ตึกพระเจ้าเหานะฮะ แต่ตอนนี้คือไม่มีพระพุทธรูปแล้วนะครับ ส่วนบรรยากาศโดยรอบเนี่ยพี่ป๊อปว่าร่มรื่นมากๆเลยนะ เนี่ยเห็นไหมฮะมีต้นจามจุรีเนี่ยต้นก้ามปูต้นฉำฉาเนี่ย นะฮะต้นไม้เยอะนะครับเพราะนั้นมาเที่ยวที่นี่เนี่ยคือมันไม่ร้อนอ่ะจริงๆแบบเดินแบบสบายๆตอนนี้พี่ป๊อปอยู่ประมาณสักเที่ยงวันแล้วนะแต่ก็ รู้สึกอากาศร่มรื่นแล้วก็เย็นสบายดีด้วยนะครับ
ไปกันต่อนะคุณผู้ชมเดี๋ยวพี่ป๊อปพาไปชมบ้านเจ้าพระยาวิชเยนนะฮะก็ถือว่ามีความสำคัญในยุคของพระนารายณ์นะซึ่งในตามประวัติเนี่ยนะเจ้าพระยาวิชเยนนะฮะถือว่าเป็นคนโปรดของพระนารายณ์คนหนึ่งเลยนะครับ
ตอนนี้พี่ป๊อปอยู่ที่บ้านวิเชยนนะครับโอ้โหเป็นไงฮะ ยิ่งใหญ่แล้วก็อลังการจริงๆนะครับเนี่ยฮะ แต่ว่าการเข้าชมที่บ้านวิเชยนอันนี้ก็ต้อง ตีตั๋วนะ10 บาทนะครับ ป่ะเดี๋ยว พี่ป๊อปพาเข้าไปดูบ้าน เจ้าพระยาวิเชยนนะครับซึ่งเป็น เขาเรียกอะไรดีล่ะ คนสนิทนะฮะ ของสมเด็จพระนารายณ์นะฮะในสมัยนั้นนะครับ นี่ โอ้โหบ้านใหญ่มาก คือเอาเป็นว่ารวยอะฐานะดีอะมั่นคงมั่งคั่ง ฐานะดีเลยอะ นี่ เห็นไหมฮะโอ้โหมีห้องเยอะแบบ เยอะมากเลยนะ เนี่ยฮะ เดี๋ยวไปดูห้องนี้กันคุณผู้ชม ไม่รู้นะว่าห้องอะไรแต่เห็นว่าเป็นห้องก็เลยเดินเข้ามา แต่ไม่รู้หรอกว่าเป็นห้องอะไร เนี่ย โอ้โห คือแบบรวยอะไม่รู้จะใช้คำพูดว่าอะไรรวยนะฮะรวยอย่างเดียวนะครับ เจ้าพระยาวิชเยนนะฮะ เจ้าพระยาวิชเยน โอ้ยมีบ่ออะไรด้วยเนี่ย มีห้องหลายห้องมากนะครับ เดี๋ยวพี่ป๊อปก็ซอกแซกเข้าไปแล้วกันนะฮะ ร้อนนะแต่ว่าใจสู้ ร้อนนะแต่ใจสู้ โอ้โห อลังการ ไม่รู้นะห้องนี้ไว้ทำอะไรไม่รู้นะ แต่ที่แน่ๆก็คือบ้านนั่นแหละนะครับ บ้านของพญาวิชเยนนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเดิน ออกมาช่องนี้ต่อ ไปที่ตึกนี้ต่อ นี่ อันนี้ก็เป็นอีกอาคารหนึ่งนะครับเนี่ย นะฮะ โอ้โห คือใหญ่มาก นะฮะถ้ามองจากมุมนี้เป็นไงฮะ ก็คือใหญ่ อันนี้ล่ะ อันนี้ก็ใหญ่ อันนี้ก็ใหญ่ เนี่ย รวมๆคือแบบ อลังการอ่ะ พื้นที่บริเวณนี้น่าจะเป็นไร่อยู่นะครับ ก็คือพื้นที่กว้างประมาณ1 ไร่ได้มั้ง เป็นบ้านสายยุโรป ก็คือตามประวัตินั่นแหละที่ พระเจ้าจะอะไรนะ เจ้าพระยาวิชเยนทร์เนาะ เขาก็เป็นคนต่างประเทศนะไม่ใช่เป็นคนไทย ไม่รู้มีบ่ออะไรด้วยเนี่ย บ่ออะไรไม่รู้นะฮะ เขาก็มีที่ให้สแกนนั่นแหละแต่แบบ ขี้เกียจสแกน <laughs> ใครมาเที่ยวก็มาสแกนเอาแล้วกันนะครับ ก็ให้ชมพื้นที่กว้างๆนะครับดูกว้างๆ ว่าพื้นที่กว้างออกมาถึงขนาดนี้นะฮะ บ้านเจ้าพระยาวิชเยนทร์ โอ้โหนะฮะ ก็ถือว่ายิ่งใหญ่อลังการจริงๆนะครับสำหรับทริปลพบุรีทริปนี้นะครับก็ ขอบคุณทุกคนเลยแล้วกันเนาะที่ติดตามอยู่กับช่องพี่ป๊อปปังๆนี่แหละนะฮะมีโอกาสก็มาเที่ยวได้นะที่ลพบุรีเนี่ยนะฮะถ้าอากาศร้อนๆงี้ก็ควรจะมีร่มมาด้วยนะ ร่มเย็นเป็นสุขนะ <laughs> ค่าเข้าก็ไม่แพงเนาะถูกๆ30 บาท10 บาทแต่บ้านวิเชยนก็คือแค่10 บาทเนาะ โอเคบ๊ายบายนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปต่อไปขอบคุณครับสวัสดีครับ